เอฟ ซี มือนี่แม่น้องดามาตามน้องอันดาพี่น้องเพราะว่าน้องอันดางวดที่แล้วให้หกห้าหกสี่เลขออกเก้าสี่พี่น้องงวดนี้ให้มาแล้วสามตัวพี่น้อง น้องก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องเป็นหายตัวใดไปเลยค่ะ เอาขาลงสิคะสวัสดี เอฟ ซี ทำไมทำอย่างนั้นทำไมทำไมค่ะ เอาใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
เอาวันนี้หนูไปโรงเรียนเหรอคะ
หนูไม่ไปค่ะ
ไม่ไปค่ะ
วันนี้มันหยุด
อ๋อวันนี้มันหยุดหนูโอ้วันหยุดหนูใช่ไหมคะเออโอ้งวดที่แล้วน้องอันดาบอกเลขหกห้าหกสี่พี่น้องเออแม่อันดาลืมกลับหัวหาย ผลปรากฏว่าเลขออกเก้าสี่พี่น้องเอ้ยหกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะพี่น้องเนาะ วันนี้วันนี้จะให้ เอฟ ซี ถูกเลขไหมคะ แก้มือนะคะ ได้เลขยังคะ
ไม่ได้เลย
มีเลขในใจยังตัวไหนจะออกบอกดังๆบอก เอฟ ซี ดังๆเสีย
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี
ไม่ใช่ถามว่าเลขตัวไหนจะออก
อืม
พูดดังๆ
นี่
ฮะ พูดดังๆที่หนูหนูพูดกับแม่หนูยังเสียงดังเลย พูดดังๆค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด <laughs> เลขคืองามแต่ลูกสี่เจ็ดนี่คือสิออกยากแต่ลูก ไม่มีสามตัวลูกมีแค่สองตัวเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะทำดีๆสิคะทำขาดีๆ หนูกินข้าวยัง
ไม่กิน
หนูไม่กินแล้วหนูกินอะไร
ไม่กินขนม
กินขนม <laughs> เลขไม่ถูกหนูแล้วไม่มีตังค์ซื้อขนมเลยเห็นไหมเนี่ย
แม่
บอกเลขไม่ถูกอ่ะ
แม่ยา
หนูทำอะไรตรงเนี้ยหนูทำอะไรเนี่ย
หนูทำประตู
ทำประตูทำไม
ถ้าหนูทำประตูเขามีก็มาเลย
อ๋อทำประตูกั้นซอมบี้ เหรอคะ
ใช่
อ๋อเพิ่นเอ้ยพี่น้องเพิ่นแต่ป่าแป้งอีลาคือป่าแป้งสวยแต่ลูก
เอาไปช่วย
ทำไมถึงป่าแป้งสวยจังเลยอ่ะ
ปากไปเอง
ร้อนหรือหนาวคะ
ไม่หนู
ฮะร้อนหรือหนาวคะ เมื่อคืนไฟดับหนูอยู่ยังไงลูก
ไม่
ฮะ น้องเมื่อคืนนี่ไฟดับ ฝนนั่นฝนตกอยู่กาฬสินธุ์พี่น้องไงตกกระตกบ่แห้งหรอกพี่น้องแต่ว่าลมแห้งแห้งไฟดับพี่น้องเอ้ยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นนะ จากได้มาพี่น้อง เมื่อคืนหนูเลยอดไปดูหมอลำเลยลูก
โอ้
อดเลยเหรอคะ
ไปเลย
อดไปเลย ว้ายเสียดายเนาะอืม
แต่
ไหนมายิ้มหวานๆให้ เอฟ ซี หน่อยสิยิ้มหวานๆ <laughs> ไหนมาดูซิขาเป็นอะไรให้ เอฟ ซี ดูที่ขาเป็นอะไร ไหนไหนขาเป็นอะไร ไม่เห็นมันบังอ่ะมันบังอ่ะ
ค่ะนี่
ไหนขาดูพี่น้องเอ้ยขาผลเป็นลำเลืองบุดีพี่น้องนะ นะคันไหมคะ
คือ
คัน อืมต้องทายาตลอดพี่น้องเอ้ย เป็นหายหายเป็นเป็นเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เป็นพี่น้องเอ้ย ไหนย้ำอีกทีดิเลขเลขของหนูเลขอะไรที่จะบอก เอฟ ซี ลูก ตัวไหนที่จะบอก เอฟ ซี ที่มันจะออกวันที่สิบหกมีนาคมเนี่ยตัวไหนจะออกคะ
มีดาวคุณ
เออมีนาคมตัวไหนจะออก
มา
เลขตัวไหนจะออกเอ้าจะพูดตัวเก่าไหมเนาะอ่ะ
ให้จะ
เลขจะออกตัวไหนคะ
ให้จะออก ศูนย์
ศูนย์อะไรคะ
ศูนย์
ศูนย์อะไร
ศูนย์กับสี่เจ็ด
ฮะ
ศูนย์กับสี่เจ็ด
พูดใหม่แม่ไม่ได้ยินศูนย์อะไรนะ
ศูนย์กับสี่เจ็ด
ศูนย์กับสี่เจ็ดอ๋อถ้าเป็นสามตัวให้ศูนย์สี่เจ็ดถูกไหมลูก
เจ็ด
อ๋อถ้าสองตัวหนูให้สี่เจ็ด แม่เข้าใจถูกไหมคะ โอเคให้ เอฟ ซี โชคโชคมันมานะคะ
อืม
เอาอวยพร เอฟ ซี เร็ว
ใช่
มี เอฟ ซี คนหนึ่งพี่น้อง เพิ่นบริถือเพิ่นถือเลขกัน เพิ่นเลขห้าน้อยเลขยังพี่น้องเพิ่นโอนตังมาให้น้องนาดาน้องอันดาสามร้อยบาทขอบคุณเพิ่นยังลูกอ่ะขอบคุณยังไงทำทำยังไงขอบคุณ
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอให้ เอฟ ซี
ขอให้ เอฟ ซี
คนที่ใจบุญ
คนที่ใจบุญ
ส่งตังให้หนูซื้อขนม
ผมจะให้ ให้ชื่อขนม
เฮงเฮงปังปัง
ให้ให้พอพาง
ถูกหวยรวยเบอร์ทุกงวด
ทุกทุกมั่ว
อืมพูดดังๆอย่าเอาอะไรปิดอุ้ยคนสวยนี่ไหมยิ้มหวานๆหนูอยู่โรงเรียนอะไรนะเนี่ยอยู่ศูนย์เด็กค่ะ
ไม่ช่วยเด็ก
หนูชื่ออะไร
หนูชื่อ
หนูชื่ออะไร
หนูชื่อตาตา
อันดามีพี่มีพี่สาวชื่อนาดา
แม่พี่สาวชื่อตาตา
อืมสรุปแล้วเลขของหนูคือสามตัวให้ศูนย์สี่เจ็ด สองตัวให้สี่เจ็ดใช่ไหมคะโอเคให้ออกนะลูกนะเพราะว่า เอฟ ซี ไม่ถูกเลขมาหลายงวดแล้ว ต้องเอาแม่นๆนะลูกนะ โอเคนะคะ ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวาน
ไม่อยากเสีย
สรุปเลขของน้องอันดานะคะน้องอันดางวดที่แล้วน้องอันดาเพิ่นงวดวันที่หนึ่งมีนาคมน้องอันดาให้หกห้าหกสี่พี่น้อง เลขออกเก้าสี่พี่น้องแมงดาลืมกลับหัวว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันพี่น้อง แต่งวดนี้แมงดาถามน้องอันดาพี่น้อง ถามน้องอันดาน้องอันดาบอกเลขจะออกสี่เจ็ดพี่น้องพอถามไปถามมาเพิ่นก็บอกว่าเลขจะออกศูนย์สี่เจ็ดแมงดาถามว่ามีมีสามตัวไหมเพิ่นก็เลยให้ศูนย์สี่เจ็ดพี่น้องแม่น้องอันดาเลยตัดออกมาเป็นศูนย์สี่สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์เด้อค่ะ มักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อบ่มักกะเบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องดากับน้องอันดานะคะ ไม่แน่ดอกน้องอันดาอาจจะให้โชคสามตัวตรงๆก็ได้พี่น้อง
น้าแหวน
แคปหน้าจอไว้เถอะพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งเด้อพี่น้อง พูดเข้าไปอยู่ใต้เลยพี่น้องเอ้ยผู้นะอาจารย์น้องอันดาเข้าไปทำไมตรงนั้นดูพี่น้องเข้าไปข้างใต้เตียงพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเนาะเล่น
หนูจะเก็บมะขาม
เก็บมะขามเหมือนเขาไปเก็บมะขามเหมือนเนาะพี่น้อง อืมตาเอ๋เอาผู้น่ะเล่นผู้เดียวพี่น้อง เล่นเมาะๆแม่ๆเนี่ย นี่บนนัง
มา
บนนังข้างบนพี่น้องนังข้างล่างวันนี้ทำอะไรคะน่ะ หนูทำอะไรคะ
หนูจะถอดรองเท้า
อ๋อหนูจะถอดรองเท้า ให้หนูเล่นอะไรนะ
เล่นมะขาม
เล่นในมะขามโอ้โหเล่นยังไงดูสิให้ เอฟ ซี ดูดิเล่นในมะขามพี่น้องเบิ่งเด้อ <laughs> เล่นในมะขามคนเนาะสายเล่นยังไงในมะขาม อือหือ
เล่นได้เสือตัวนี้
อืมเขาเล่นอย่างนี้เหรอในมะขาม
ใช่
อ๋อ
เอ้ย
อ๋อเขาดีดเขาต้องดีดอย่างนี้เหรอ
ได้ ใช่
<laughs> โอ้ ใครสอนให้เล่นเนี่ย ฮะ
หนู
หนู <laughs> หนูเล่นของหนูเอง
ไม่ได้เสือตัวนี้ อืม
มาเด้อพี่น้อง สรุปเลขน้องอันดาพี่น้อง น้องอันดาสิบหกมีนาคมหกแปดพี่น้องสามตัวศูนย์สี่เจ็ด
ว้า วได้เสือ
สองตัวศูนย์สี่สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์พี่น้อง แคปหน้าจอไปเด้อจ้าไป
เสือตัว
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
จะมาเล่นนะ
อวยพรให้เอฟ ซี มีโชคมีลาภนะคะให้ถูกหวยรวยเบอร์มันหลายงวดแล้วให้มีโชคมีลาภไปเด้อ
อยากให้
ให้สามตัวแตกของน้องอันดาเด้อพี่น้อง ใช่ไหมคะให้ เอฟ ซี ถูกเลขไหมคะ
โอ้
ถูกถูกเยอะไหม
ถึกเยอะเลย
ถูกเยอะเลยถูกสามตัวตรงๆเลยลูก
ค่ะ
อ่ะเต้นก่อนถ้าจะให้ถูกสามตัวต้องเต้นก่อนเต้นยังไงโอ้โหตาเต้น <laughs> อ่ะสรุปนะคะ แคปหน้าจอไปเด้อจ้ะ อากาศบานๆพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้ว ฮ้อนฮ้อน